And I will always love you เห็นไหม love ไม่ต้องเติมอะไรเลย Whatever will be will be เห็นไหมลูก ขนาด verb to be เป็นอยู่คือยังกลับรูปเดิมคือคำว่า be will be verb ช่วยก็คือ verb to be to do to have ทำคำถามและปฏิเสธในแต่ละ tense แสดงว่าในแต่ละ tense จะทำคำถามปฏิเสธ จะต้องมี verb อีหอยหลอดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง verb to be ใช้กับ tense อะไร verb to do ใช้กับ tense อะไรเดี๋ยวเรื่อง tense ค่อยดู verb to have แต่มันช่วยแน่ๆ ต่อไปลูก modal verb อันนี้ก็จะเป็นทำคำถามปฏิเสธไม่พอนะ บอกโหมดต่างๆ แม่ชอบจำยังไง modal คือโหมด บอกโหมด เช่น will would จะบอกความเป็นไปได้บอกอนาคต ควรจะแนะนำสามารถอาจจะ possibility ความเป็นไปได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย มันก็ใช้ will would shall should can could may might must แม่ชอบท่องว่าวชคมต่อไปนี้ถ้าพูดวชคมให้เข้าใจเหมือนกันว่า will would shall should can could may might must เขาบอกว่า did she speak เห็นไหมลูก มัน did จริงๆ เป็นของ speak ตัวนี้ มันมาจากประโยคบอกเล่าว่า she spoke English แปลว่าหล่อนพูดภาษาอังกฤษ แล้วคราวนี้ spoke มันเป็น verb ช่องสองถูกปะถ้าทำเป็นคำถาม หนูดูในประโยคนะลูก verb to do ง่ายมาก ในบอกเล่ามักจะไม่มี verb to do ถ้าไม่ได้เป็นการเน้น ในบอกเล่ามักจะไม่มี verb to do ดังนั้นถ้าในประโยคบอกเล่าไม่มี verb ช่วยหอยอะไร verb to do จะเป็นฮีโร่ลูกเรา verb ทั้งสองก็ต้องใช้ did เวลาแต่งเป็นประโยค did she แต่ speak เราเอาความเป็น verb ช่องสองไปฝากไว้กับ did แล้ว ดังนั้น speak ก็เป็น verb ปกติ did she speak English เอาแต่งประโยคคุณแม่บอกแล้ว ปิดเทอมมันจะเน้นละเอียด แต่งประโยคส่งค่ะ กินมาค่ะ แต่งประโยคเป็นคำถาม เฮ้ยพวกเราถามตัวเอง เฮ้ยพวกเรากิน apples ปะวะ เขาบอกว่า did she speak แล้วก็มาจากคำว่า she spoke English เวลาเป็นประโยคคำถามก็เป็น did she speak ต่อไป Peter อ๋อเมื่อกี้ลืมเฉลย เมื่อกี้เป็น did we eat apples ต่อไป Peter isn't eat ก็ตามด้วย adjective ได้ isn't ก็คือ is not ทำเป็นคำถามและปฏิเสธนะเราเอา eats มาบวก not ใส่ not ไปปุ๊บเป็นปฏิเสธ ย่อเป็น isn't ต่อไป can เราจะอาจจะไม่ลงรายละเอียดมากนะลูกถ้าเจอในข้อสอบเดี๋ยวค่อยมาดู can ก็เป็นการบอกความสามารถหนูดอกจันนะลูก ถ้าหนูใช้วชคม verb จะบวกด้วย basic verb verb พื้นฐานของมัน แล้วแม่จะเรียกว่า basic verb แล้วกัน ก็คือ infinitive without to bare infinitive คือ verb basic ของมันคือแบบไม่เปลี่ยนรูปเลย speak ไม่ต้องเติม s ไม่ตัดไม่แต่งไม่เติมไม่ใส่ to ไม่ใส่อะไรทั้งสิ้น หลังวชคมเพลงเยอะแยะลูก and I will always love you เห็นไหม love ไม่ต้องเติมอะไรเลย whatever will be will be เห็นไหมลูก ขนาด verb to be เป็นอยู่คือยังกลับรูปเดิมคือคำว่า be will be เราไม่ใช้ will is will am will are ใช้ will be จำไหมลูกวชคมจะตามด้วยรูป basic ของมัน I may see คำว่า may ก็อาจจะประมาณสัก 50% I may see you before I leave อาจจะไปเจอนะแต่อย่าไปคิดว่าจะไป100%นะก็อาจจะเจอถ้ามีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยเราใช้คำว่า may เห็นไหมลูกหลังวชคมก็ตามด้วย basic verb see โอเค นี่คือพวก verb ช่วง verb ช่วยต่างๆ ใช้ทำคำถามและปฏิเสธหรือบอกโหมดต่างๆ หรือบางทีเราก็ทำให้รู้ว่าไอ้เธอ eat แปลว่ากินใช่ไหมพอหนูใช้ verb to be บวก ing แปลว่ากำลัง มันก็เป็นการบอกว่ามันเป็นสถานการณ์อย่างไร เหตุการณ์อย่างไร โดยใช้ verb ช่วยนี่แหละ is am are บวก ing กำลังกระทำ verb ช่วยก็จะมีอิทธิพลอย่างนี้ลูกเพราะฉะนั้น verb ช่วยเปลี่ยนไปความหมายก็อาจจะเปลี่ยน เวลาอาจจะเปลี่ยน หรือโหมดอาจจะเปลี่ยนต้องดูให้ดี ต่อไปลูก verb ไม่แท้ We let her go ดูนะลูก He lets her go ดูอันแรก we verb ไม่เติม s แต่ he let เติม s แสดงว่า verb แท้คือ let เพราะมันเปลี่ยนตามประธาน แต่หนูดู go ลูกเฮ้ยแกมันไม่เปลี่ยนใด ๆ ทั้งสิ้น We let her go go ไม่เปลี่ยนรูปเห็นไหมลูกไม่ว่า let จะเปลี่ยนไปยังไง go ไม่เปลี่ยนรูปหรือ to go I want to go home she wants to go home wants เติม s แต่ to go to go ไม่เปลี่ยนรูปใด ๆ ทั้งสิ้นเลยลูก ไม่เปลี่ยนรูปใด ๆ ทั้งสิ้นเลยลูก เวลาเปลี่ยนคือมีคำว่า yesterday she wanted to go home yesterday wanted เป็น verb ช่องสอง past tense แต่คำว่า to go ไม่เปลี่ยนเลยจ้า เออ เพราะฉะนั้น to go เห็นไหมลูกมี verb to กับไม่ to แต่สังเกตนะลูกมันจะมี verb แท้ก่อน พอมี verb แท้ปุ๊บ verb ที่เหลือจะเป็น verb ช่วยไอ้ไม่ใช่ verb ช่วย verb ไม่แท้ หรือเรื่องที่ต้องแม่น no smoking เห็นไหมลูก smoking ตัวนี้ก็ไม่ใช่ verb แท้ เออ หรือคำว่าถูกกำหนดเนี่ยเห็น verb ช่อง 3 หนูเจอ ing กับ verb ช่อง 3 เนี่ย พวก participle พวก gerund ก็ไม่ใช่ verb แท้ลูกคำนี้ลูกออกจดศัพท์ลูก designate ลูก designate designate แปลว่ากำหนดระบุ designated area ก็จะแปลว่าพื้นที่ที่ถูกกำหนดไว้ว่าเป็น smoking area สูบบุหรี่ได้ เจอ ing หรือ verb 3 เดียวๆ มันก็เป็นส่วนขยาย มันเป็น verb ไม่แท้